นิวรณ์ห้า อาหารของอวิชชาขัดขวางไม่ให้บรรลุความดี ธรรมะโดยหลวงตาสุริยา มหาปัญโยภิกขุ ธรรมที่เป็นอุปสรรคขัดขวางจิต ไม่ให้เข้าถึงปัญญาสูงสุด หรืออารมณ์ที่คอยรบกวนจิต ไม่ให้อยู่ในภาวะปกติได้ เราเรียกว่านิวรณ์ ซึ่งถือว่าเป็นอาหารของอวิชชาโดยแท้ หากต้องการดับอวิชชา ก็ต้องทำลายนิวรณ์ให้ได้ ซึ่งมีอยู่ห้าอย่าง คือความพอใจในกาม ความพยาบาทหงุดหงิด ความง่วงเหงาหาวนอน ความฟุ้งซ่าน และความลังเลสงสัยไม่แน่ใจ แต่ในคำนองเดียวกัน นิวรณ์ก็ดำรงอยู่ได้ ก็เพราะมีอาหารหล่อเลี้ยงเช่นกัน อาหารของนิวรณ์ได้แก่ ทุจริตสาม ซึ่งได้แก่กายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต สองก็คือการไม่สำรวมอินทรีย์ สาม การไม่มีสติสัมปชัญญะ สี่ ไม่มีโยนิโสมนสิการ ห้า ไม่มีความศรัทธา หก ไม่ได้สดับธรรม เจ็ด ไม่คบสัตบุรุษ ธรรม ที่เป็นตัวขัดขวางการปฏิบัตินอกจากนิวรณ์แล้ว หากผู้ปฏิบัติจะพึงสังเกตให้ละเอียด ก็จะพบอารมณ์อีกห้ากลุ่ม ซึ่งเป็นห้ามารที่เป็นตัวขัดขวางความเจริญก้าวหน้า เป็นอารมณ์ที่ละเอียดอีกขั้นหนึ่ง ซึ่งผู้ปฏิบัติมักชะล่าใจในอารมณ์เหล่านี้ เราเรียกห้ามารนี้ได้แก่ ขันธมาร มารคือขันธ์ห้า อันได้แก่ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ผู้ปฏิบัติธรรมบางคนมักเข้าใจว่า ขันธ์ห้าเป็นตัวตน เป็นที่ตั้งแห่งความสุข บำรุงรักษายิ่งยิ่งขึ้นไป ปฏิบัติเพื่อสุขภาพพรานามัย หายจากโรคภัยไข้เจ็บ อยากให้มันจีรังยั่งยืน โดยอ้างเหตุผลทางรูปกาย ไม่ต้องเสวยเวทนา พยายามเน้นการบำรุงรักษา ไม่ให้มีโรคภัยไข้เจ็บ เลือกกินอาหารเพื่อสุขภาพ ถูกต้องตามหลักโภชนาการ ชอบออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ต้องการความสุขอันประณีต จนเป็นเหตุให้การปฏิบัติย่อหย่อน และหยุดความเพียรไปในที่สุดจนขาดความก้าวหน้า รวมถึงความเจ็บไข้ได้ป่วยขณะทำการปรารภความเพียร จนจิตสะดุดต้องหยุดความเพียร หันไปเอาใจใส่รูปขันธ์ ทั้งที่บางทีก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก แต่มันหลอกผู้ไม่เฉลียวใจได้ สอง กิเลสมาร มารคือกิเลส หมายถึงความเศร้าหมองในจิต หากปรุงแต่งมากๆ อกุศลธรรมครอบงำจิตนานๆ ความคิดความอยากก็จะติดค้างคาอยู่ในใจ ทำให้เกิดความขุ่นมัวเศร้าหมอง อารมณ์ปฏิบัติขาดความต่อเนื่อง มองไม่เห็นความก้าวหน้าของตน ถึงกับต้องท้อแท้ หยุดและเลิกลาในที่สุด แม้ความผูกพันในครอบครัว ลูกหลาน ทรัพย์สมบัติ หน้าที่การงาน อดีต อนาคต ตัดไม่ขาดหรือสลัดไม่หลุด คุณคิดห่วงหน้าพะวงหลังทั้งๆที่ตั้งใจเต็มที่แล้ว แต่พอมาเจอมารด่านนี้เข้าให้แล้ว ก็ต้องยอมรับกลับไปใช้กิเลสตามเดิม สาม เทวปุตตมาร มารคือเทวดา หมายถึงความคิดดี ความหวังดีต่อญาติมิตร ซึ่งมักจะเกิดกับผู้ปฏิบัติมาบ้างแล้ว จิตจะปรุงแต่งเรื่องที่ดีๆ มีโครงการที่เกิดขึ้นมากมายหลากหลาย บางครั้งเทวบุตรปุตตมารนี้ก็มาในรูปแบบสมมุติเทพ หมายถึงเจ้าหน้าที่ผู้บริหารบ้านเมือง ผู้ปกครอง ผู้บังคับบัญชา ไม่ให้โอกาส ไม่เห็นด้วย ไม่อนุมัติ ไม่อนุญาต ผู้หวังดีนำข่าวคราวที่อยู่ในความคาดหวังความสนใจมาบอก แสดงตนว่าเป็นคนห่วงใย อยากคุย ทำให้หลุดจากอารมณ์ปัจจุบันได้ แม้จะเป็นอารมณ์ปฏิบัติก็ตาม หากเกินความถูกต้องพอดี ก็อาจทำให้เกิดปัญหา ทำให้เราออกจากความคิดนั้นไม่ได้ สี่ อภิสังขารมาร มารคือความคิดปรุงแต่งอย่างยิ่ง ผู้ปฏิบัติที่จะก้าวมาถึงจุดนี้ไม่ได้เรื่องง่าย หากไม่ได้ผ่านมารทั้งสามมาก่อน ก็จะไม่มีโอกาสได้ประมือกับอภิสังขารมารเลย เพราะมารตัวนี้จะเกิดขึ้นกับผู้ปฏิบัติที่จิตหยั่งลงสู่วิปัสสนาแล้วเท่านั้น เพราะนั่นคือการเข้าสู่อาณาจักรของมารกลุ่มนี้ คือเมื่อเรามีสติที่สามารถประคองจิตอยู่กับปัจจุบันได้ในระดับหนึ่ง ความรู้แจ้งก็เป็นวิปัสสนาอ่อนๆ หรืออารมณ์เบื้องต้นจะปรากฏขึ้น ทำให้เกิดปัญญารู้รูปนามที่เป็นปัจจุบันธรรมชัดเจนมากขึ้น เป็นการประจักษ์แจ้งทางจิตหรือประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิตที่ได้พบเจอ ช่วงนี้จะเกิดปัญญา ความรู้ความเข้าใจในธรรม ที่ไม่รู้ว่ามันหลั่งไหลมาจากไหน ทำให้หลงเข้าใจผิด คิดว่าตัวเองได้บรรลุธรรมขั้นใดขั้นหนึ่งแล้ว ซึ่งเป็นเหตุให้ไม่ก้าวหน้าในวิปัสสนาญาณต่อไป ห้า มัจจุมาร มารคือความตาย ทุกชีวิตล้วนต้องเผชิญกับความตายด้วยกันทั้งสิ้น การทำวิปัสสนาคือการเรียนรู้ชีวิตทั้งระบบ ทั้งที่ดำรงอยู่ในปัจจุบัน และขณะกำลังสิ้นใจ ซึ่งกำลังเป็นบรรยากาศที่ต้องเผชิญกับมัจจุราช ผู้ปฏิบัติที่พัฒนาจิตได้ถึงระดับสูง จะไม่รู้สึกหวาดหวั่นพรั่นพรึงแต่อย่างใด กลับจะยินดีด้วยซ้ำ เพราะความยึดมั่นถือมั่นในอัตตาตัวตน และในปรากฏการณ์มายาทางจิตใดๆ ล้วนแจ่มแจ้งแล้ว ความตายจึงไม่มีผลต่อจิตและความรู้สึก บุคคลเหล่านี้จะสามารถเดินเข้าไปในความตาย เสมือนหนึ่งมีอะไรเกิดหรือตาย รู้วิธีตาย ความกลัวไม่มีอยู่ในจิต ดูตัวเองตายได้เหมือนนั่งดูผู้อื่นตาย อีกในหนึ่ง ความตายทางด้านร่างกายก็เป็นอุปสรรคต่อการบรรลุเป้าหมาย ขณะที่เรากำลังปรารภความเพียร ยังไม่ไปหน้ามาหลัง กลับเกิดมัจจุราชเข้ามาช่วงชิงเอาชีวิตเราไปเสียก่อน ความตายที่เกิดกับจิตผู้ที่อยู่ระหว่างการฝึก จะหมายถึงการเลิกล้ม ตั้งใจ เปลี่ยนความคิด ท้อแท้ กลัวอารมณ์ หรือการพลัดพรากเข้าสู่สมาธิญาณมสมาบัติ แบบฤาษีดาบส หลงเสวยสุขอยู่ในสมาธิแบบสมถะ ซึ่งนี่ก็ถือเป็นการตายจากมรรคผลนิพพานเช่นกัน